ออกจากวัดแล้วเราถ่ายภาพตั้งเมื่อกี้ต้องถ่ายใหม่เป็นภาพนอนอย่างนี้นะครับ น่ารักไหมแมว มีแมวมีช้างมีเป็ด
เอามาเข้ามาคีนก่อน เอามาเคลียร์ก่อน เอามาคีนก่อน มาทำความสะอาดก่อน
นะครับ วัดพันเต่านะครับแล้วก็โรงแรม Parasol ใครสนใจ จะมาใช้ชีวิตท่องเที่ยวกินชิลตลาดคนเดิน นะครับขวามือนี้จะไปวัดพระสิงห์นะ วัดพระสิงห์เมื่อกี้เราออกจากวัดเจดีย์หลวงมานี่เองข้างหลังเนี่ยนะครับยาวไปถึงนู้นเลยตลาดนะครับแล้วข้างหน้ากำลังเดินมุ่งหน้าไปสามกษัตริย์ แล้วก็ซ้ายมือจะเป็นโรงแรม Estia นี่ไงโอ้โห โอ้นี่ถนนราชดำเนินไปถึงท่าแพเลยทุกคน นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ได้เห็นตลาดใหญ่ขนาดนี้ตลาดคนเดิน นี่สี่แยกเต็มไปหมดเลยทุกคนครับที่โรงแรม Parasol ติดกับวัดพันเตานะครับติดกับวัดพันเตาและวัดเจดีย์หลวง ตอนแรกนึกว่าแค่ถนนสายเดียวยาวนี่กลายเป็น4ถนนเลย นะครับ นี่ครับ โรงแรม Parasol จำง่ายๆแล้วก็อนุสาวรีย์พญาเมงรายอยู่ซ้ายมือใช่ไหมหอพญาเมงราย ศิลปะเข้ามาเยอะแยะเลย เสียงคุณสุนทรีเวชานนท์หรือเปล่า สวยไหมครับ ยาวสวย ทุกวันอาทิตย์นะครับตรงจุดนี้สี่แยกนะฮะ ไปจนถึงวัดพระสิงห์ท่าแพเลยนะทุกวันอาทิตย์เลยทุกคน นี่ครับซ้ายมือทางเข้าโรงแรม Estia เนี่ยฮะเขียวๆเนี่ยป้ายเขียวๆเนี่ยนี่เลยเนี่ย โรงแรมหรูมากจะไปอยู่ข้างในซะงั้น อันนี้ปลาหมึกย่างนะฮะที่เราอยากกินปลาหมึกชุบแป้งทอดไม่มี ปลาหมึกชุบแป้งทอด หาไม่มี นี่ครับวัดดวงดีเห็นไหม วัดเป็นมงคลมีวัดดวงดีวัดลอยเคราะห์จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นี่ทางเข้าวัดดวงดีจะไปไหมนี่ใกล้ๆเอง นี่ครับวัดดวงดี เห็นไหมครับ นี่ครับวัดดวงดีชื่อป้าย ถ่ายป้ายก่อน เห็นไหมครับทุกคนนี่วัดดวงดีเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ออกมาแล้วนะครับ เราไปวัดดวงดีแล้วก็ออกมาแล้วมีจะเดินดูต่อ ขนมปัง ไข่ปาล์มเจ้า ปาล์มเจ้า ผัดไทยกล่องละ15 บาทก็มานะครับทุกคน นี่5 บาทก็มา
พอนั่ง นั่งมึง
นี่ครับอนุสาวรีย์สามกษัตริย์จะอยู่ขวามือคือตรงนี้ตลาดอ้าวมีซอยเล็กซอยน้อยอีกตรงนี้ นวดก็มา อันนี้อินทขีฬวัดศรีอินทขีฬสวยนะ ถ่ายครับเนี่ย ถ้าบริเวณนี้ ป้า เดี๋ยวเดินไปกินหมูกระทะก่อน หมูกระทะ หมูโดยหมูสองชั้น นะโทษทีครับ พอดีเขาจะถ่ายรูปนี่เดินไปตรงไปตรงนู้นนะครับ อนุสาวรีย์สามกษัตริย์อยู่ซ้ายมือเอ้ยเรานึกว่าอยู่ขวามือ เห็นไหมครับ นี่เป็นภาพ สวยงาม นี่ครับอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ อันนี้โรงเรียนยุพราชนะครับ ตรงมากำลังไปร้านหมูกระทะข้างหลังที่เราเดินทิ้งมาเมื่อกี้นะครับเป็นตลาดนัดคนเดินทุกวันอาทิตย์จริงๆเขามีตลาดนัดคนเดินเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับหลายจุดเลยก็มาหาเอาเองนะ นี้จ้าทุกคนถึงแล้วหมูกระทะที่เราจะทานกันวันนี้